เดี๋ยวนี้เราจะไปล่าทะเลหมอกกันนะครับ ที่บ่าหลู่โข่แม่แจ่มครับ เนี่ยทางมันก็จะประมาณนี้แหละมันไม่ได้ยาก อย่างที่บอกตอนขามานะครับว่ารถอะไรก็มาได้ ตอนเมื่อกี้ไม่มีหมอกอ่าแต่ตอนเนี้ยกลายเป็นว่าหมอกเยอะมากครับ
สุดยอดพี่
สุดยอดนี่คืออะไรสุดยอดนี่คืออะไร
<laughs> ตั้งแต่ทางขึ้นมาแล้วโคตรสุด
เดี๋ยวนี้เราจะไปล่าทะเลหมอกกันนะครับ ที่บ่าหลู่โข่แม่แจ่มครับ ล่าทะเลหมอกกันจริงๆเนี่ยต้องไปกันช่วงปลายฝนครับ ถึงจะมีโอกาส จะเจอแทบทุกที่เลย แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกาครับ ก็คือเข้าเริ่มจะเข้าหนาวแล้ว เดินทางครับผม แม่แจ่มนะครับ เราสามารถไปได้หลายเส้นทางเลยครับ ไม่ว่าจะไปทางเส้นอำเภอแม่วางนะครับ หรือว่าจะไปทางเส้นอำเภอฮอด หรือว่าจะไปทางแม่ฮ่องสอนก็ได้เหมือนกันครับ เข้าทางขุนยวมนะครับ แต่ผมเลือกมาทางนี้ครับ เส้นทางขึ้นอินทนนท์ครับ เพราะว่าเส้นทางเนี่ยผมมองแล้วว่ามันสามารถทำเวลาได้ค่อนข้างดีที่สุดครับ แล้วก็จะไม่เจอเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยว หรือว่าเจอทางที่ชันมากนะครับ ไปเส้นนี้สบายสุดครับเมื่อถึงด่านแรกอินทนนท์เราไม่ต้องชำระเงินครับ สามารถขี่เข้าไปเลย ถ้าเกิดเจ้าที่เขาถามเนี่ยก็บอกว่าไปแม่แจ่มครับขี่ขึ้นมาอีกนิดเดียวครับ ก็เจอด่านชำระเงินครับ ด่านนี้เราก็ไม่ต้องสนใจครับ ถ้าเกิดเขาถามเราก็บอกว่าไปแม่แจ่มเหมือนเดิมครับตรงจุดด่านตรวจที่สองนี่แหละครับ ที่เขาน่าจะถามเยอะหน่อยครับ ว่าเราจะขึ้นไปข้างบนหรือว่าจะไปแม่แจ่มครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าไปแม่แจ่มเนี่ยก็คือไม่ต้องเสียค่าอะไรครับ ตรงนี้เป็นด่านที่สองครับ ถ้าเกิดว่าใครจะขึ้นไปที่ยอดอินทนนท์เนี่ยก็ต้องชำระตรงนี้ ถ้าเกิดไม่ได้ชำระด้านล่างนะ แต่เราไปแม่แจ่มเราไม่ต้องเสียครับ
ฝันฝ่ากำลังกายใจทำให้ได้มา จุดหมายข้างหน้าคือเส้นชัย พร้อมจะไปด้วยกันไหม Live fighting for life ใจมันได้ไปกันได้ Yamaha P G one let's go.
แม่แจ่มนะครับ เดี๋ยวก็เติมน้ำมันก่อนขึ้นไปก่อนครับ จริงๆในถังมี แต่ไว้เติมสำรองดีกว่า แก๊สก็ห้าเต็มถังครับ ป่ะ ลุย บ่าหลู่โข่ก็คือขี่เข้ามาถึงแม่แจ่มปุ๊บเลยปั๊มปตทเสร็จเนี่ย เราจะมาเจอแยกที่ว่าการอำเภอครับ เลี้ยวซ้ายเลย ซ้ายปุ๊บเนี่ยก็เลี้ยวขวา มันก็จะข้ามสะพานไป ซ้ายปุ๊บขวาปั๊บ แล้วก็จะข้ามสะพานพอข้ามสะพานปุ๊บเนี่ยเรายิงซ้ายเลยครับ ยาวๆ วันนี้ฝนตกอีก คือไม่รู้ว่าข้างบนมันจะเป็นไงนะแต่เขาบอกว่าฝนตก จริงๆมันตกตั้งแต่ช่วงอินทนนท์ละ ถนนเปียกตลอดเลย ตรงแม่แจ่มนี่ก็ยังเปียกอยู่เนี่ยข้างทางก็ยังเปียกๆเขาบอกว่าตกตอนสิบโมง ก็หวังว่าขึ้นไปมันจะไม่เละเยอะนะ สำหรับแม่แจ่มเนี่ยผมว่ามันยังเป็นเมืองที่ยัง slow life อยู่นะ ใครที่แบบอยากมาเสพบรรยากาศแบบที่ออก ความรู้สึกแบบชาวบ้านชาวบ้านหน่อยอะไรเงี้ยยังไม่แบบถึงขั้นแบบเหมือนในตัวเมืองอะไรเงี้ย แม่แจ่มผมว่าตอบโจทย์อยู่ เนี่ยครับพอมาถึงแยกนี้เราก็จะเลี้ยวขวาครับนี่ที่รถคันนี้ไปเลย มันก็จะไปทางเดียวกับทาง ม่อนหมื่นหมากครับ แต่บ่าหลู่โข่เนี่ยมันก็จะเลยม่อนหมื่นหมากไปอีกโอ้อีกไกลอยู่ครับ ไปเข้าไป เราก็ตามเข้าไปครับ ไม่รู้เขาจะไปม่อนไหนไม่รู้ หากนอนม่อนเดียวกับเราก็ดีหน่อยจะได้มีเพื่อนครับ เวลามาเที่ยวคนเดียวนี่ก็อาศัยถ้าเกิดเจอเพื่อนนี่ก็โชคดีไป ช่วงแรกๆเนี่ยทางมันก็จะอย่างเงี้ยครับประมาณอารมณ์ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวถ้าไปข้างในหน่อยถ้าเกิดเลยจากม่อนหมื่นหมากไปทางมันก็จะเริ่มแบบ เริ่มเล็กกว่านี้ ตอนที่ผมมาคราวก่อนนะแต่คราวนี้ไม่แน่ใจทางมันจะดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาเลยม่อนหมื่นหมากไปแล้วไปนอนที่เดียวกับเราเนี่ยต้องตามตามดูเขาหน่อยครับ คือออโต้ผมค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเนี่ยยิ่งแบบฝนตกอะไรเงี้ย กลัวดินหนังหมูครับ ช่วงนี้ข้าวโพดเขาก็เก็บเก็บไปแล้วเนี่ยมันเริ่มตายแล้ว ถ้าช่วงฝนอาจจะสวยครับ ถ้าเป็นโซนที่เขาปลูกข้าวโพดนะครับ ช่วงฝนเนี่ยจะสวยสุดละเพราะว่าข้าวโพดมันเขียว ถ้าเกิดจะเข้าหนาวเนี่ยข้าวโพดมันเริ่มเขาเก็บผลผลิตไปแล้ว มันจะเริ่มแบบสีน้ำตาลมันจะไม่ค่อยสวย สายเที่ยวจะรู้ครับว่าเที่ยวหน้าฝนเนี่ยสวยสุดละ เจอ ข้างหน้าอีกสองคันครับ ที่อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ไปที่เดียวกันหรือเปล่า นู่นไปทางนู่นเลย พอหมดฝนเนี่ยเขาก็จะเริ่มเกตทางครับ แบบ พวกหลายที่อ่ะอย่างอมก๋อยก็เหมือนกันครับ ถ้าเป็นช่วง ที่เขาหมดฝนแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเกตทางให้ทางมันดีขึ้นครับ
แล้วบาลูโคใช่
บ่าหลู่โข่ใช่ไหม งั้นก็ที่เดียวกัน
พี่ว่าข้างหน้ามันจะมีร้านโชห่วยไหมผมเห็นหมู่บ้านก่อน
มีหมู่บ้านข้างหน้าอีกหมู่บ้านหนึ่งมั้ง
ใช่ไหม มันน่าจะมีนะผมเห็นจาก
น่าน่าเหมือนเหมือนจะมีอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วถึงจะเข้า
จี พี เอส แล้วค่อยขึ้นนะพี่นะ
ใช่แต่ถ้าเกิดให้ชัวร์ก็ซื้ออะไรไว้ก่อนก็ได้พี่พี่ซื้ออะไร
อืม มาม่าผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยมีแต่น้ำเปล่าสองขวด
อ๋อ อ๋อ ถามพี่เขาแล้วครับพี่เขาก็จะไปที่บ่าหลู่โข่นั่นแหละครับไปที่เดียวกัน ก็เลยชวนพี่เขาแบบขี่รถไปพร้อมกันดีกว่า แต่ ครับผม ใช่ใช่ครับ ไปไปทางนี้ครับลงมานี้เลยตามทางมาเลยครับครับผมอันนี้คือไปเรื่อยๆเลยครับพี่ ยาวๆเลยครับผมครับ อันนี้ก็อีกไม่ไกลละ ดีนะข้างบนฝนมันไม่ตกเยอะเท่าไหร่เมื่อกี้ทางยังเป็นฝุ่นอยู่เลย อันนี้น่าจะตกวันอื่นละ วันนี้ไม่น่าจะตกข้างบนนะ เออโชคดีไป เนี่ยทางมันก็จะประมาณนี้แหละมันไม่ได้ยาก ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยคือ รถเก๋งอ่ะก็มาได้ เออสองคันเมื่อกี้อ๋อแปลว่าไม่ใช่ชาวบ้าน เออแต่ข้างบนก็ อาจจะแฉะนิดหน่อย จากฝนตกน่าจะหลายวันละ
นี่เขาเพิ่งเกตทาง ไอ้พวกเกตทางเนี่ยหนักถ้าเกิดอยู่ๆเกตปุ๊บอีกวันฝนตกอะไรอย่างงี้ ไม่ไกลแล้วไม่ไกลแล้วไม่ไกลแล้ว ทางนี้แหละไม่ไกลละ
จี พี เอส หายไปแล้ว
อ๋อข้างหน้านี่แหละไปเลย ตามทางเลย พอดีน้องเขาเปิด จี พี เอส มาสัญญาณน่าจะหายไปแล้ว ข้างในก็ ดินเริ่มเปียกๆแล้ว ถ้ามันไม่เละไปกว่านี้ก็ไม่ค่อย จะอันตรายเท่าไหร่ ตรงนี้ลื่นอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้อ่ะ อ้าว รองเท้าน้องเขาตก เอาเสียบที่ไหนนี่วะ เสียบไปตรงนี้ หน้ารถนี่ โอเค เสียบตรงนี้แหละไป เจอโคลนอีกแล้ว โอ้โหอันนี้หนักเลย นี่คือหนักเลย ไหวไหม โอเคเขาหาทางเรียบๆไปละ ผลข้างหน้านี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้ว เอ ดี วี คันนี้ถือว่าได้ผ่านสมรภูมิรบแล้ว นั่นไงมีออโต้ข้างหน้าอีกคันหนึ่ง อีกไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงแล้ว คราวก่อนมานอนม่อนนี้ เดี๋ยวขอลองไปดูก่อนว่ามีหรือเปล่า เออ ได้อยู่ มาถึงแล้วครับ บ่าหลู่โข่ มันจะมีฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ แต่คราวก่อนผมมานอนฝั่งนี้ฝั่งนี้วิวสวยกว่า เนี่ยครับมาถึงแล้วครับ ก็ ตอนนี้ ก็เรียกว่ามีคนมา กางกันเยอะพอสมควรแล้วครับ ฝั่งนู้นก็มีแล้วครับเนี่ย ทางฝั่งนู้นก็เริ่มกางกันแล้ว ถ้ามาช้ากว่านี้อีกหน่อยนี่น่าจะไม่มีที่กางเต็นท์แล้ว
เมื่อคืนฝนตกนะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ครับ แต่แค่ปล่อยๆนะ แต่คือมันทำให้ ทะเลหมอกเนี่ยไม่ค่อยมีครับวันนี้ เสียโอกาสมากเลย แต่ที่น่าอันตรายกว่าก็คือ เนี่ยเดี๋ยวขากลับขาลงไปนะครับ ทางจะเละกว่าเดิมขนาดไหนก็ไม่รู้ นี่มีเสียงเช่นนี้นะ ดังอยู่ทางนู้น ทางในป่าฝั่งนู้น เรียบร้อยครับวันนี้ เรียบร้อยนี่คือ เราแทบจะไม่เจอหมอก เพราะว่า ไม่รู้อะไรนะ น่าจะเพราะฝนตกเช้านี้ เนี่ยก็มีอยู่หย่อมเดียวนิดเดียว อย่าถามว่าหนทางตอนขึ้นมาเนี่ยมันเละแค่ไหนเนี่ยก็ดูรถน้องเขา
สุดยอดเลย <laughs> ตั้งแต่ทางขึ้นมาแล้วโคตรสุด
สุดยอดนี่คืออะไรสุดยอดนี่คืออะไร เอ่อ ทางขึ้นมา
รถเละรถติดโอ้
ล้มไหม
มีล้มแปะ
ล้มแปะใช่ไหมเออ
อืมล้มแปะ ใช่
แล้วก็เนี่ยกับทะเลหมอกนี้
ทะเลหมอกนี่ก็ ผิดหวังนิดนึง
ผิดหวังใช่ไหม
ใช่
อืม
ตั้งใจจะมาแบบมาเร็วกว่าปีที่แล้ว
แต่ก็สุดท้ายไม่ได้ ต้องงี้ต้องซ้ำแล้วป่ะเนี่ย
ใช่ ต้องซ้ำแล้ว
เออต้องมาซ้ำละอืม
ต้องซ้ำ
อย่างที่เคยบอกไปหลายทริปครับว่าเอ่อเราเนี่ยไม่สามารถควบคุมธรรมชาติได้ครับ ตอนเมื่อกี้ไม่มี หมอก อ่าแต่ตอนเนี้ยกลายเป็นว่า หมอกเยอะมากครับ แต่คือ ตรงทะเลหมอกเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีแล้ว เพราะว่ามันกลายเป็นหมอกฟุ้งขึ้นมา นี่คือเหล่าบรรดาคนที่มากางเต็นท์ที่ บ่าหลู่โข่ ลานสาม กลับพร้อมกันครับ เพราะว่าทางมันไม่ค่อยดี จะได้ล้มก็ได้ช่วยกันครับ <laughs> อย่างที่บอกตอนขามานะครับ ว่ารถอะไรก็มาได้นี่ Honda อันนี้ก็เรียก ซี เจ็ดสิบ ซี เจ็ดสิบ อันนี้คือเครื่องยังแบบ อันนี้เครื่องใหม่หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ดีมสตาร์ทเลย
อันนี้เครื่องใหม่
ดีมร้อยสห้า
เออ มันไม่ใช่เครื่องเดิมนี่ว่า มีหน้ามันเคยมาถึง
Yamaha P G one.
อ่าไปแล้ว ซี เจ็ดสิบ ไปแล้ว อ่าเวฟปีศาจ เวฟปีศาจไปแล้ว
ไปที่กว้างไกล
เอ ดี วี สามห้าศูนย์
ฉันจะไปด้วยความมุ่งมั่น
ไปแล้ว เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์
ติดมุ่งไปตามความฝัน
ไปแล้วแล้วก็ เราปิดขบวน
แม้ว่ามันจะท้าทาย
เจอกันใหม่
ทางจะลำบากแค่ไหนหัวใจฉันจะขอฟันฝ่ากำลังกายใจทำให้ได้มา
บ่าหลู่โข่
จุดหมายข้างหน้าคือเส้นชัย พร้อมจะไปด้วยกันไหม Live play for life ใจมันได้ไปกันได้ Yamaha P G one Let's go Let's go จุดหมายที่กว้างไกลฉันจะไปด้วยความมุ่งมั่น ติดมุ่งไปตามความฝัน แม้ว่ามันจะท้าทาย เส้นทางจะลำบากแค่ไหน
ต่อไว้เจอกันทริปหน้าครับ ทริปนี้สำหรับ บ่าหลู่โข่ แค่นี้ละกัน เจอกันทริปหน้าครับ